แจกสูตรกาแฟโบราณสูตรเข้มข้น 5 ลิตรครับผม จะตักใส่ถุงขายนะครับ ชงใส่เหยือก ชงใส่โหล ชงใส่ขวดได้หมดเลยครับ วันนี้พี่บิ๊กคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับ ผมไม่ต้องไปเข้าคอร์สเรียนไม่ต้องไปซื้อสูตรครับ ก่อนที่จะไปรับชมใครยังไม่กดติดตามพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ ไปดูกันเลย สูตรวันนี้เป็นสูตร 5 ลิตรนะครับ แต่พี่บิ๊กจะทำครึ่งหนึ่งนะครับผมก็คือ 2.5 ลิตรนะครับ ใครจะทำ 5 ลิตรให้คูณ 2 ของปริมาณเข้าไปได้เลยนะครับผมใส่น้ำสะอาดลงไป 2.5 ลิตรครับ รอให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ พี่บิ๊กจะใช้เมล็ดกาแฟผสมของตามังกรบินนะครับผม 250 กรัมเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับทุกคนนำมาใส่ถุงกรองกาแฟนะครับ แล้วก็ใช้กระบวยเนี่ยตักน้ำร้อนราดเข้าไปลงบนเมล็ดกาแฟได้เลยนะครับ ตักแบบนี้ประมาณ 30 ครั้งได้เลยนะครับผม แล้วก็แช่ไว้ 5 นาที สูตรนี้เราจะไม่ต้มนะครับ แล้วก็ไม่แช่นานนะครับ เดี๋ยวกาแฟจะเปรี้ยวแล้วก็ขมครับผม เมื่อครบเวลาแล้วพี่บิ๊กก็จะใช้กระบวยนะครับ ดันดันน้ำกาแฟออกมานะครับผม ขั้นตอนนี้อย่าบีบแรงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวกาแฟจะขมได้ครับนำมากรองอีกสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อไม่ให้ตกตะกอนมากเกินไปครับผม จะชั่งเอาน้ำกาแฟ 2,250 กรัมนะครับ จากนั้นใส่คอฟฟี่เมทลงไป 220 กรัมครับผม ตามด้วยน้ำตาลอ้อยหรือที่เรียกติดปากว่าน้ำตาลทรายแดงนะครับ 210 กรัม เกลือป่น 3 กรัมครับ คนให้ทุกอย่างละลายดีเลย เมื่อละลายดีแล้วใส่นมข้นหวานของคาร์เนชั่นลงไป 500 กรัมครับผม ตามด้วยนมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงนะครับ 250 กรัม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับผม ก็จะได้แล้วนะครับ กาแฟโบราณสูตรเข้มข้นของเราครับพี่บิ๊กแนะนำอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ ให้เทใส่หม้อหรือว่าเทใส่เหยือกแล้วก็นำเข้าแช่ในตู้เย็นค้างคืน1คืนก่อนนะครับผมค่อยนำมาใช้นะครับ จะได้กาแฟโบราณที่เข้มข้นขึ้นไปอีกครับผม คำนวณต้นทุนเนี่ยพี่บิ๊กคำนวณต้นทุนในส่วนของ 5 ลิตรนะครับ จะตกอยู่ที่ขวดละ8บาทจุด20 สตางค์เองนะครับผมในส่วนของขวด 180 มิลลิลิตรนะครับ สูตรนี้อร่อยหอมเข้มติดปากมากเลยครับทุกคน พี่บิ๊กการันตีเลยครับ อยากให้พี่บิ๊กแจกเมนูไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ใครยังไม่กดติดตามพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ